สวัสดีครับผม คลิปนี้ผมจะมาแชร์อีกหนึ่งสูตรปลอดสารปลอดภัย เป็นสูตรที่สามารถกำจัดปลวก มดแมลง เพลี้ยไฟไรแดงได้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นสูตรหัวเชื้อเข้มข้นที่ผมใช้มานานแล้วนะครับ ผมก็ใช้มาหลายสูตร แต่ว่าชีวภาพเราต้องเข้าใจว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเคมี แต่สูตรที่ผมจะนำมาเสนอให้ท่านได้รับชมเนี้ยมันสามารถป้องกันหรือกำจัดยุงได้ด้วย โดยเฉพาะปลวกนะครับ ก็เห็นผลทันทีได้ผลจริงจึงนำมาเผยแพร่ให้ชมนะครับ เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูส่วนผสมกัน ส่วนผสมหลักๆที่ใช้มีอยู่ สาม อย่างก็คือ หนึ่ง ยาสูบ เอาแบบชนิดฉุนเลยแหละ สูตรนี้ผมใช้ สอง ห่อนะครับ ส่วนผสมอย่างที่สองก็คือดีปลีสด หรือดีปลีแห้ง สูตรนี้ผมใช้ หนึ่ง ถ้วย อย่างที่สามก็คือข่านะครับ แนะนำให้เป็นข่าแก่หั่นเป็นแว่นบางๆ สองถ้วย เอาทั้งต้นเลย สูตรนี้ใช้ สอง ถ้วยนะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำเปล่า สอง ลิตร วิธีทำก็ง่ายๆครับ นำหม้อมาตั้งไฟแล้วเติมน้ำเข้าไป สอง เหยือกหรือ สอง ลิตรโดยประมาณนะครับ ส่วนผสมไม่มีกฎเกณฑ์สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ แต่นี้คือส่วนผสมที่ผมใช้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยใส่ลงไปครั้งเดียว ต้มด้วยไฟอ่อนทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ เพื่อให้สารบางชนิดปลดปล่อยออกมาจากสมุนไพรได้เต็มที่ อันนี้ผมทำตอนเย็นนะครับ พอตอนเช้าก็เอามากรอง เอาเฉพาะน้ำส่วนกากที่เหลือเนี่ยก็สามารถนำไปใส่รอบโคนต้นไม้ป้องกันมดแมลงได้เหมือนกัน ก็แนะนำให้กรองใส่ขวดเก็บไว้นะครับ ก็จะได้หัวเชื้อสูตรเข้มข้น สูตรกำจัดปลวกมดแมลงต่างๆ ที่จะมากัดกินพืชผักเราได้ หลักๆแล้วสูตรนี้เน้นกำจัดปลวกนะครับ แต่มันก็มีวิธีใช้อยู่สองกรณี หนึ่ง ถ้าเราจะใช้ไล่แมลงหรือป้องกันศัตรูพืชที่จะมากัดกินพืชผักของเรา หรือจะใช้กำจัดมดเพลี้ยในค้างถั่ว หรือกำจัดเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟไรแดงในสวนมะละกอ หรือจะนำไปกำจัดหนอนที่อยู่ในต้นมะเขือ หรือป้องกันโรคใบหงิกพริก หรือจะฉีดป้องกันยุงตามจุดพักผ่อนต่างๆ ก็เอาสูตรหัวเชื้อเนี่ยสองช้อนแกง สองช้อนแกงนะครับ เติมน้ำยาล้างจานลงไปอีก สองช้อนเพื่อเป็นสารจับใบนะครับ เติมน้ำเข้าไปอีก หนึ่งลิตร ผสมให้เข้ากัน นำไปฉีดพ่นหรือใส่บัวรดน้ำรดพืชผักได้เลย กรณีที่สอง ถ้าใช้กำจัดปลวกหรือมดที่ขึ้นตามเสาบ้านเนี่ย ให้ตักมาสองช้อนแกงผสมกับน้ำหนึ่งลิตร แต่ว่ามีพิเศษหน่อยให้เติมเกลือลงไปอีกสองช้อนนะครับ จากนั้นก็นำไปเทราดตามจุดที่มีปลวกเข้ามากัดกิน ราดตามโคนเสาที่มีปลวกเข้าทำลาย เห็นผลทันทีครับ เพียงเท่านี้ปลวกมดก็ไม่กล้าเข้ามาใกล้ ส่วนผสมที่ผมทำให้ดูจากหัวเชื้อสูตรเข้มข้นสูตรนี้นะครับ ผมใช้แค่ สอง ช้อนต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร ถ้าอยากได้ผลที่แน่นอนเนี่ยเราสามารถใส่เป็นแก้วก็ได้นะครับ อันนี้ไม่จำเป็น ต้นไม้ไม่ตายนะครับ พืชผักไม่ตาย ดินไม่เสีย หรือจะเอาหัวเชื้อเข้มข้น ราดลงไปเลยก็ได้นะครับ ยิ่งเห็นผลไวในพริบตาเลย ในคลิปนี้ผมจะไม่เทใส่ตัวปลวกให้ดูนะครับ ก็ลองไปพิสูจน์เอาเอง รับรองได้ผลจริงครับ ส่วนการเก็บรักษาหากใช้ไม่หมด แนะนำให้เก็บไว้ในที่อุณหภูมิต่ำนะครับ อย่างเช่นในตู้เย็น เพื่อยืดอายุการใช้งานและเพื่อป้องกันกระบวนการหมักที่จะเกิดขึ้น ซึ่งจะทำให้สูตรหัวเชื้อของเราเนี่ยมีความเป็นกรดสูงนะครับ แนะนำให้เก็บไว้ในตู้เย็น เรียกได้ว่าทำครั้งเดียว สามารถเก็บไว้นานข้ามปีก็ยังได้ คำถามครับ แล้วสูตรนี้กำจัดปลวกมดแมลงได้อย่างไร บอกไว้ก่อนเลยว่าสูตรนี้เป็นสูตรหัวเชื้อเข้มข้นนะครับ ปลอดภัยปลอดสาร ปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม ไม่ทำลายดินไม่ทำลายพืช แต่เป็นที่ไม่พึงประสงค์ของแมลงศัตรูพืช เพราะว่าใช้สมุนไพรธรรมชาติที่มีฤทธิ์เผ็ดร้อน โดยเฉพาะข่าสดเนี่ยจะมีน้ำมันหอมระเหยที่มีฤทธิ์ไล่ยุงไล่แมลง อีกทั้งยังมีดีปลีที่มีฤทธิ์เผ็ดร้อนนะครับ มีรสขมด้วย ก็ไม่เป็นที่พึงประสงค์ของมดและแมลงต่างๆเช่นกัน ปิดท้ายด้วยยาฉุนที่มีกลิ่นรุนแรง อันนี้มดแมลงต่างๆก็ไม่ชอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อนำส่วนผสมทั้งสามอย่างมารวมกันเนี่ย มันจึงได้สูตรเข้มข้นที่สามารถนำมาใช้ได้เลย ไม่ต้องหมัก ด้วยฤทธิ์เผ็ดร้อน กลิ่นที่รุนแรงจึงสามารถป้องกันกำจัดปลวกและมดแมลงต่างๆได้ ส่วนผสมที่ใช้ก็หาง่ายครับ จากสวนของเราเอง แต่ยาสูบอาจจะซื้อหน่อย อันนี้ผมซื้อมาสองห่อก็ห่อละสิบบาท ส่วนข่าก็ขุดมาจากสวน ดีปลีก็ออกมาจากสวน หรือถ้าใครไม่มีดีปลีก็สั่งผ่านออนไลน์ได้นะครับ สมัยนี้ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายหมด พิมพ์เข้าไปใน Google สอบถามว่าดีปลีราคาเขาก็จะมีหลายร้านค้าที่จำหน่ายพร้อมส่งออนไลน์ส่งถึงบ้าน แนะนำให้เป็นแบบแห้งนะครับ ผมเช็คดูราคามันกิโลกรัมละร้อยกว่าบาทนี่แหละ ก็ตกขีดละสิบกว่าบาท ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ปลอดสารปลอดภัยที่สามารถหาซื้อหรือสั่งซื้อหรือหาจากสวนเราได้นะครับ สูตรนี้ผมถือว่าเป็นสูตรที่แรงและเด็ดที่สุดที่ผมใช้มานะครับ ก็ลองทำดู ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ